สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พ.ศ. 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับก็ เป็นอีกกฎหมายหนึ่งนะครับที่ใช้ในการสอบในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขและก็ตำแหน่ง เจ้าพนักงานสาธารณสุขนะครับซึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็ ถือว่ามีมาตั้งแต่ในอดีตกาลนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะขอพูดถึงในเรื่องของแนวคิดทฤษฎี และที่มาของการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่งในสมัยก่อนนะครับที่จะมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับการค้าและเศรษฐกิจของโลกนะครับมีลักษณะแคบนะครับแล้วก็จะอยู่ ในวงจำกัดนะครับเฉพาะในท้องถิ่นใครท้องถิ่นมันนะครับ แล้วก็กระบวนการผลิตสินค้าและการจำหน่ายสินค้าก็เป็นแบบง่ายๆไม่ซับซ้อน เท่าที่ควรนะครับมาในยุคศตวรรษที่ 18 ถึง 19 นะครับเมื่อมีการ ปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับซึ่งใน ช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีการนำ เทคโนโลยีและก็วิทยาการ ต่างๆที่เป็นสมัยใหม่นะครับมาใช้ในกระบวนการผลิตเป็น อย่างมากมายนะครับก็ ส่งผลให้เกิดความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมากนะครับประกอบกับในยุคนั้นนะครับก็เกิดแนวคิดใหม่นะครับที่เขามองว่า ภาครัฐเนี่ย ก็ควรที่จะปล่อยให้เอกชนแต่ละราย สามารถที่จะประกอบธุรกิจได้อย่างอิสระนะครับ ก็ทำให้เกิดระบบเศรษฐกิจแบบ เสรีนะครับทำให้ผู้แข่งขันนะครับต้องหาทางที่จะเอาชนะกันด้วยรูปแบบและวิธีการต่างๆที่ ไม่ถูกต้องนะครับ ในส่วนของผู้ผลิตนะครับต่างก็ มีวิธีทางที่จะต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายในการผลิตและก็ในขณะเดียวกันก็ต้องการที่จะ เพิ่มผลกำไรให้มากที่สุดนะครับ ก็ทำให้ ผู้บริโภคนะครับ ไม่อาจที่จะปรับตัวนะครับได้ทันกับความเจริญทางเทคโนโลยีต่างๆได้ และก็ ทำให้เสียเปรียบผู้ผลิตนะครับทำให้ในส่วนของภาครัฐนะครับจึงเข้ามา คุ้มครองผู้บริโภคมากขึ้นนะครับ เพราะเล็งเห็นถึงความเสียเปรียบของผู้บริโภคนะครับ ในปีคริสต์ศักราช 1962 นะครับถือว่าเป็นปีแห่งการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเป็นทางการนะครับ เนื่องจากมีการประกาศสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภค โดยประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับซึ่งเป็น ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในสมัยนั้นนะครับก็ได้ ประกาศในเรื่องของสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภค4ประการก็คือ สิทธิที่จะได้รับ ความปลอดภัย สิทธิที่จะได้รับ ข่าวสาร สิทธิที่จะได้เลือกสินค้าหรือบริการและสิทธิที่จะได้ รับฟังการร้องเรียนนะครับในส่วนของประเทศไทยนะครับในปีพ.ศ. 2512 นะครับก็ได้มี เจ้าหน้าที่ของ สหพันธ์องค์การผู้บริโภคระหว่างประเทศนะครับซึ่งเป็น องค์กรอิสระนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับจัดตั้งโดยสมาคมผู้บริโภคของประเทศต่างๆรวมตัวกันนะครับโดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับได้เข้ามาชักชวน องค์การเอกชนในประเทศไทยนะครับให้มีการจัดตั้ง สมาคมผู้บริโภคขึ้นนะครับเช่นเดียวกับประเทศอื่นแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเนื่องจาก องค์การเอกชนของประเทศไทยในขณะนั้นนะครับยังไม่พร้อมที่จะดำเนินการนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสหพันธ์องค์การผู้บริโภคระหว่างประเทศ ก็ไม่ได้ย่อท้อนะครับได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาชักชวนอีกหลายครั้งนะครับจนมาถึงครั้งที่3นะครับองค์การเอกชนของประเทศไทย จึงได้จัดตั้งคณะกรรมการเพื่อการศึกษาปัญหาของผู้บริโภคชื่อ คณะกรรมการศึกษาและส่งเสริมผู้บริโภคนะครับในปีพ.ศ. 2514 และก็ได้มีการวิวัฒนาการเรื่อยมานะครับในภาคเอกชนนะครับ จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2519 นะครับในสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ โดยมีรองนายกรัฐมนตรีก็คือ พลตรีประมาณอดิเรกสารนะครับเป็นประธานกรรมการ ต่อมานะก็ได้สลายตัวไปพร้อมกับรัฐบาลในยุคนั้นตามวิถีทาง ของการเมืองนะครับ จนมาถึงในยุคของรัฐบาลของพลเอกเกรียงศักดิ์ชนะนันท์นะครับได้เล็งเห็นความสำคัญของการ คุ้มครองผู้บริโภคนะครับจึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2521 นะครับและก็ได้มีการตรา พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2522 นะครับก็จะเห็นว่าทุกวันที่ 30 เมษายนของทุกปีก็จะเป็นวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยนะครับนี่ก็เป็น ความเป็นมานะครับของการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับทั้งในระดับโลกและก็ในประเทศไทยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับมา ดู ในส่วนของผู้รักษาการของพรบนี้นะครับก็คือ นายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เขาก็ให้อำนาจกับนายกรัฐมนตรีในการที่จะแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่และก็ออกกฎกระทรวงนะครับเพื่อปฏิบัติการตาม พระราชบัญญัตินี้นะครับมาดูนิยามศัพท์ครับ นิยามศัพท์คำแรกนะครับก็คือคำว่าซื้อนะครับคำว่าซื้อนะครับหมายความว่า เช่า เช่าซื้อนะครับ หรือได้มาไม่ว่าด้วยประการใดๆโดยให้ค่าตอบแทนเป็นเงินหรือผลประโยชน์อย่างอื่นนะครับ ขาย หมายความว่าให้เช่าให้เช่าซื้อ หรือจัดหาให้ไม่ว่าด้วยประการใดๆโดยเรียกค่าตอบแทนเป็นเงินหรือผลประโยชน์อย่างอื่น ตลอดจนการเสนอหรือการชักชวนเพื่อ การดังกล่าวด้วยนะครับสินค้าครับหมายความว่า สิ่งของที่ผลิตหรือ มีไว้เพื่อขายนะครับบริการครับบริการหมายความว่าการ รับจัดทำการงานการให้สิทธิใดๆหรือการให้ใช้หรือให้ประโยชน์ในทรัพย์สินหรือกิจการใดๆโดยเรียกค่าตอบแทนเป็นเงินหรือผลประโยชน์อื่น นะครับ แต่ไม่รวมถึงการจ้างแรงงานตามกฎหมายแรงงานนะครับผลิตครับหมายความว่า ทำ ผสมปรุงประกอบประดิษฐ์หรือแปรสภาพนะครับและหมายความรวมถึง การเปลี่ยนรูปการดัดแปลงการ คัดเลือกหรือการแบ่งบรรจุนะครับ ผู้บริโภคครับผู้บริโภคหมายความว่า ผู้ซื้อนะครับหรือผู้ได้รับบริการจากผู้ประกอบธุรกิจ หรือผู้ซึ่งได้รับการเสนอหรือการชักชวนจากผู้ประกอบธุรกิจเพื่อให้ซื้อ สินค้าหรือรับบริการนะครับและหมายความรวมถึงผู้ใช้สินค้าหรือผู้ได้รับบริการนะครับจากผู้ประกอบธุรกิจโดยชอบ แม้มิได้เป็นผู้เสียค่าตอบแทนก็ตามนะครับ ผู้ประกอบธุรกิจนะครับหมายความว่าผู้ขายผู้ผลิตเพื่อขาย ผู้สั่งหรือนำเข้าใน ราชอาณาจักรเพื่อขายหรือผู้ซื้อเพื่อขายต่อซึ่งสินค้าหรือผู้ให้บริการ และหมายความรวมถึง ผู้ประกอบกิจการโฆษณาด้วยนะครับข้อความครับข้อความหมายความรวมถึง การกระทำให้ปรากฏด้วย ตัวอักษร ภาพ ภาพยนตร์แสงเสียงเครื่องหมายหรือการกระทำอย่างใดๆที่ทำให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้าใจความหมายได้นะครับ โฆษณาครับโฆษณาหมายความรวมถึงการกระทำการไม่ว่าโดยวิธีใดๆ ให้ประชาชนเห็นหรือทราบ ข้อความเพื่อประโยชน์ในทางการค้านะครับ สื่อโฆษณาครับสื่อโฆษณาหมายความว่า สิ่งที่ใช้เป็นสื่อในการโฆษณานะครับเช่นหนังสือพิมพ์สิ่งพิมพ์วิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ไปรษณีย์โทรเลข โทรศัพท์ หรือป้ายนะครับนี่ก็คือความหมายนะครับของคำต่างๆในพรบ คุ้มครองผู้บริโภคพ.ศ. 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ มาดูคำต่อมาครับในส่วนของคำว่าฉลากครับฉลาก หมายความว่า รูปรอยประดิษฐ์กระดาษนะครับ หรือสิ่งอื่นใด ที่ทำให้ปรากฏข้อความเกี่ยวกับสินค้านะครับ ซึ่งแสดงไว้ที่สินค้าหรือภาชนะบรรจุหรือหีบห่อบรรจุสินค้า หรือ สอดแทรกหรือรวมไว้กับสินค้าหรือภาชนะบรรจุหรือหีบห่อบรรจุสินค้านะครับและหมายความรวมถึงเอกสารหรือ คู่มือสำหรับใช้ประกอบกับสินค้า ป้ายที่ติดตั้งนะครับ หรือแสดงไว้ที่สินค้าหรือภาชนะบรรจุ หรือหีบห่อบรรจุสินค้านั้นนะครับ สัญญาครับ สัญญาหมายความว่าความตกลงกันนะครับระหว่าง ผู้บริโภคและผู้ประกอบธุรกิจนะครับเพื่อซื้อ และขายสินค้าหรือให้และรับบริการคณะกรรมการครับคณะกรรมการหมายความว่าคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับหมายความว่า ผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ และก็รัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีหมายความว่า รัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับซึ่งนะครับในส่วนของพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพ.ศ. 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของท้องถิ่นนะครับก็ ประกอบด้วยในส่วนของ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ นายกเมืองพัทยา นายกเทศมนตรีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหมายถึงปลัดกรุงเทพมหานครนะครับรองปลัดกรุงเทพมหานครผู้อำนวยการเขตนะครับแล้วก็หมายความรวมถึงปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับปลัดเมืองพัทยาปลัดเทศบาล ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับนี่ก็เป็น พนักงานเจ้าที่นะครับตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคพ.ศ. 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับในส่วนของท้องถิ่น เราก็จะเห็นว่า พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคพ.ศ. 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของท้องถิ่น ก็จะมีทั้งในส่วนของผู้ว่ากรุงเทพมหานครและก็นายกนะครับ ท่านนายก ทั้งนายกเมืองพัทยานายกเทศมนตรี นายกอบจ.นายกอบต.นะครับ หมายถึงปลัดกรุงเทพมหานคร รองปลัดกรุงเทพมหานครผู้อำนวยการเขตนะครับ แล้วก็ หมายถึงท่านปลัดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลัดอบจ.ปลัดเมืองพัทยาปลัดเทศบาลและปลัดอบต.นะครับเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับตามพ.ร.บ.คุ้มครองผู้บริโภค พ.ศ. 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของท้องถิ่นนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของสิทธิของผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคมีสิทธิที่จะได้รับความคุ้มครองดังต่อไปนี้นะครับก็คือ สิทธิที่จะได้รับข่าวสารนะครับคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการนะครับ มี สิทธิที่จะมีอิสระในการที่จะเลือกหา สินค้าหรือบริการนะครับแล้วก็มีสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการนะครับ มีสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาครับและก็มีสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชย ความเสียหายนะครับนี่ก็คือ สิทธิของผู้บริโภคนะครับก็คือมีสิทธิที่จะได้รับข่าวสารสิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้า หรือบริการนะครับสิทธิที่จะได้รับความ ปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาและก็สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายนะครับ มาดูโครงสร้างของกฎหมายนะครับก็จะมีทั้งหมด 4 หมวดก็คือหมวดที่1เนี่ยนะครับก็คือ คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับหมวดที่2ว่าด้วยเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคหมวด3เรื่องของการอุทธรณ์และก็หมวด4เรื่องของการ บทกำหนดโทษนะครับซึ่งนะครับ ย้อนกลับมาดูในเรื่องของ อำนาจของพนักงาน เจ้าหน้าที่นิดหนึ่งนะครับ กฎหมายก็ให้อำนาจแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ที่จะมีอำนาจดังต่อไปนี้ครับก็คือ มีอำนาจในเรื่องของการนับชั่งตวงวัดตรวจสินค้าและเก็บหรือนำสินค้านะครับในปริมาณพอสมควร ไปเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อที่จะทำการทดสอบนะครับโดยไม่ต้องชำระราคาสินค้านั้นนะครับทั้งนี้ตาม หลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดนะครับ มีหน้าที่ในเรื่องของการ ค้นยึดหรืออายัดสินค้านะครับ มีหน้าที่เข้าไปในสถานที่หรือยานพาหนะใดๆนะครับเพื่อการตรวจสอบการ ผลิตสินค้า การขายสินค้า หรือบริการนะครับรวมถึงการตรวจสอบสมุดบัญชีเอกสารและอุปกรณ์ที่ เกี่ยวข้องนะครับของผู้ประกอบธุรกิจ นะครับในกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยว่ามีการกระทำผิดตามพระราชบัญญัตินี้นะครับและก็นะครับมีหนังสือเรียกบุคคลใดๆมาให้ถ้อยคำนะครับนี่ก็คือ หน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับมาดูหมวดหนึ่งครับ เรามาดูหมวดหนึ่งในเรื่องของ คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่ง ในส่วนของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็จะมีทั้งหมด 20 คนนะครับก็จะมีประธานกรรมการก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับกรรมการและเลขานุการก็คือเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ มีผู้ช่วยเลขานุการนะครับก็คือข้าราชการในสำนักงาน คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับไม่เกิน2คนนะครับผู้แต่งตั้งก็คือ เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับและก็ มีกรรมการโดยตำแหน่งก็คือปลัดสำนัก นายกรัฐมนตรีนะครับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปลัดกระทรวงคมนาคมปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ปลัดกระทรวงพาณิชย์ ปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงสาธารณสุข ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและก็ผู้ทรงคุณวุฒินะครับไม่เกิน8คนนะครับเป็น กรรมการนะครับก็ จะเห็นว่าคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็จะมีทั้งสิ้น20คนนะครับในส่วนของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับก็จะมีไม่เกิน8คนนะครับผู้แต่งตั้งก็คือคณะรัฐมนตรีนะครับ โดยในส่วนของ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ก็จะต้อง มีผู้แทนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับในด้านการ คุ้มครองผู้บริโภคนะครับ จากภาคราชการภาคประชาชน ผู้ประกอบธุรกิจนะครับภาคละ2คนนะครับอยู่ในตำแหน่งคราวละ3ปีนะครับซึ่งอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการคุ้มครอง ผู้บริโภคนะครับก็จะมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการ พิจารณาเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้บริโภคนะครับที่ได้รับความเดือดร้อน หรือเสียหายอันเนื่องมาจากการกระทำของผู้ประกอบธุรกิจนะครับ แล้วก็ดำเนินการนะครับเกี่ยวกับสินค้าที่อาจเป็นอันตรายแก่ผู้บริโภคนะครับ รวมไปถึงกำหนดแนวทางการแจ้งหรือ โฆษณาข่าวสารนะครับและก็ให้คำปรึกษาและแนะนำแก่คณะกรรมการเฉพาะเรื่อง และพิจารณาวินิจฉัยการอุทธรณ์คำสั่งของคณะกรรมการเฉพาะเรื่องนะครับนี่ก็เป็น อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็คือ มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการพิจารณาเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ แล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับสินค้าที่อาจเป็นอันตรายแก่ผู้บริโภค กำหนดแนวทางการแจ้งหรือโฆษณาข่าวสารและก็ให้คำปรึกษาและแนะนำนะครับนี่ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการคุ้มครอง ผู้บริโภคนะครับมาดูคณะกรรมการเฉพาะเรื่องครับ คณะกรรมการเฉพาะเรื่องก็จะมี อยู่ 4 คณะก็คือคณะกรรมการว่าด้วยการโฆษณา คณะกรรมการว่าด้วย ฉลากนะครับคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาและ กรรมการว่าด้วยความปลอดภัยของสินค้าและบริการนะครับซึ่งคณะกรรมการว่าด้วยความปลอดภัยของสินค้าและบริการก็เป็นคณะกรรมการเฉพาะเรื่อง คณะใหม่นะครับตามพ.ร.บ.คุ้มครองผู้บริโภคฉบับที่ 4 พ.ศ. 2562 นะครับซึ่งในส่วนของคณะกรรมการเฉพาะเรื่องนะครับก็ ประกอบด้วยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับในเรื่องที่ เกี่ยวข้องนะครับตามที่คณะกรรมการแต่งตั้งนะครับ ก็มีจำนวนไม่น้อยกว่า7คนแต่ไม่เกิน13คนนะครับอยู่ในตำแหน่งคราวละ3ปีนะครับมาดู ข้อมูลของ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมี เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ มีหน้าที่ในการควบคุมดูแลโดยทั่วไปและรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของสำนักงานนะครับมาดูอำนาจหน้าที่ ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ซึ่งอำนาจหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็จะมีอำนาจหน้าที่แรกก็คือ รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับจากผู้บริโภคนะครับที่ได้รับความ เดือดร้อนหรือเสียหายอันเนื่องมาจากการกระทำของผู้ประกอบธุรกิจนะครับเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ อำนาจหน้าที่ที่2ของสำนักงานคณะกรรมการผู้คุ้มครองผู้บริโภคก็คือ ติดตามและสอดส่องพฤติการของผู้ประกอบธุรกิจนะครับ ซึ่ง กระทำการใดๆอันมีลักษณะเป็นการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคนะครับ และจัดให้มีการ ทดสอบหรือพิสูจน์สินค้าหรือบริการใดๆนะครับตามที่เห็นสมควร และจำเป็นเพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคนะครับและก็ อำนาจและหน้าที่ของสำนักงาน คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็คือ มีหน้าที่ในการสนับสนุนหรือทำการศึกษาและวิจัยปัญหาเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับร่วมกับ สถาบันการศึกษาและหน่วยงานอื่นนะครับอำนาจหน้าที่ต่อมาครับของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็คือ นะครับซึ่งอำนาจหน้าที่ของ สำนักงานคณะกรรมการ คุ้มครองผู้บริโภคนะครับ อำนาจหน้าที่ต่อมาก็คือเรื่องของการ ส่งเสริมและสนับสนุน ให้มีการ ศึกษานะครับแก่ผู้บริโภค ใน ทุกระดับการศึกษานะครับเกี่ยวกับ ความปลอดภัยและอันตรายที่อาจได้รับจากสินค้าหรือบริการนะครับ แล้วก็อำนาจหน้าที่ต่อมาครับ ก็คือในเรื่องของ ดำเนินการเผยแพร่วิชาการและให้ความรู้และการศึกษาแก่ผู้บริโภคนะครับ เพื่อสร้างนิสัยในการบริโภคที่เป็นการส่งเสริมพลานามัยประหยัด และการใช้ทรัพยากรของชาติให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ แล้วก็ มีหน้าที่ในเรื่องของการประสานงานกับส่วนราชการนะครับ หรือ หน่วยงานของรัฐนะครับ ที่มีอำนาจหน้าที่ เกี่ยวกับการควบคุม ส่งเสริมหรือกำหนดมาตรฐานของสินค้าหรือบริการนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม